วันนี้จะทำแกงปลาสวาย ปลาสวายตัวโตๆนะครับ ใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับทุกคน นี่ที่ออกเปรี้ยวๆนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะ เราก็ใส่ใบกระเจี๊ยบก็พอนะครับ นี่พริกแกงเผ็ดสูตรตาเบิร์ดนะครับทุกคน อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็มาแกงเราอย่ารอช้านะทุกคน เราไปหั่นปลากันดีกว่า Let's go. ตัดหางออกก่อนนะทุกคน เราจะตัดเป็นแว่นนะครับ สับแล้วก็เนื้อได้ประมาณนี้นะทุกคน ไปแกงกัน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พริกแกงหอมแล้วเอาปลาลงเลยนะทุกคน ฉุนฉุน ของอร่อยต้องฉุนแบบนี้แหละทุกคน ผัดพริกแกงให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำหน่อยนะทุกคน ก่อนที่จะปรุงเครื่องนี่ก็เติมน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะครับ เครื่องปรุงก็เราจะใส่เกลือป่นนะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสแล้วแต่ชอบนะ ผมใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสดีประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะทุกคน น้ำปลาประมาณ 1 กระบวยเล็กครับ ใส่ลงไปเลย คลุกให้เข้ากัน ใบกระเจี๊ยบที่เตรียมเอาไว้ก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน เมนูนี้มันจะออกรสเปรี้ยวๆ นิดๆ หน่อยนะครับ เราจะใส่มะเขือเทศไปด้วยประมาณสี่ลูกนะทุกคน นี่สี่ลูกเลยนะ นี่ใส่มะเขือเทศสี่ลูกเลยนะทุกคน มะเขือเทศเราใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมมากเลยนะครับทุกคน น้ำเริ่มแห้งแล้ว รสชาติได้แล้ว แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้านะทุกคน ใส่ลงไปเลยครับ คนนะ ให้ผักชีสุกอีกทีนึงก็ใช้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟครับผม ปิดไฟเลยนะ วันนี้ได้เมนูไปหนึ่งเมนูนะครับทุกคน แกงปลาสวายใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับ อันที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานนี่ครับผม นี่ นี่ นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน หนึ่งเมนูนะครับ แกงปลาสวายใส่ใบกระเจี๊ยบนะทุกคน น่ากินมากๆ เลยนะครับเนี่ย ว้าว วันนี้ก็เราก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปครับ สวัสดีครับผม